ติ่งข่าวสวัสดีครับวันนี้1กันยายน64นะครับ D-Day หลายเรื่องเลยนะครับวันนี้จะมีการเก็บภาษี e-service เป็นวันแรกนะครับและวันนี้เป็นวันหวยแดกวันหวยออกนะครับและ3วันนี้จะมีการปลดล็อกมาตรการบางส่วนและที่สำคัญครับวันนี้เป็นวันที่2ของการอภิปรายไม่ไว้วางใจพี่หนูและลุงตู่ครับ
เอาเรื่องแรกก่อนเลย e-service ภาษีอะไรพี่ e-service อะไรคะ
เขาก็บังคับให้บริษัทออนไลน์ต่างประเทศทั้งหลายนะครับบังคับจด VAT นะครับเพื่อจะเก็บ VAT 7% นะฮะกับพวกภาษีออนไลน์ทั้งหลายอย่างที่คุณรู้ๆกันอยู่นะครับก็คือพวกขายของอย่างอาลีบาบาอย่างนี้นะฮะพวก Shopee ทั้งหลายเนี่ยนะครับ2ก็คือพวกที่ขายโฆษณาคนไทยนะฮะไปยิง ad ผ่านเขาที่ Facebook บ้างที่ YouTube บ้างที่ Line บ้าง3ก็พวกเอเจนซี่จองตั๋วเดินทางต่างๆนะฮะพวก Skyscanner Traveloka อะไรพวกนี้นะฮะ4ก็พวกขับรถให้เช่าทั้งหลายที่มีแพลตฟอร์มพวก Grab พวกอะไรพวกนี้นะฮะและ5ฮะสตรีมมิ่ง Netflix ก็ดี HBO Go อะไรพวกนี้ก็ดีนะฮะก็จะถูกเก็บภาษี VAT 7% ครับ
เก็บภาษีแวตจากเขาเข้าประเทศไทยก็ดีอะสิพี่
ก็ดีฮะแต่ความทุกข์ก็จะตกอยู่กับผู้ใช้บริการก็คือคนไทยนั่นแหละครับคือพูดภาษาง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆนะ สรรพากรก็ไปให้บริษัทแพลตฟอร์มออนไลน์พวกนี้นะฮะเก็บภาษีเพิ่มจากคนไทยแล้วก็มาส่งรัฐบาลนะฮะคือดูเหมือนต่างประเทศจะจ่ายเพิ่มนะฮะแต่ VAT คุณก็รู้เวลาคุณไปกินข้าวกินอะไรนะเขาก็ชาร์จคุณ 7% นะฮะเหมือน Grab คุณจะขึ้น Grab เนี่ยฮะ200 บาทเขาคิด215 บาทนะฮะไอ้15 บาทเนี่ย ก็คนไทยเป็นคนจ่ายเหมือนเดิมนะครับรายได้เข้ารัฐฮะ และแพลตฟอร์มพวกนี้ก็เป็นคนจ่ายรายได้เข้ารัฐแต่เขาก็ไปชาร์จกับประชาชนคนสุดท้ายเหมือนเดิมครับ
หวยออกวันนี้สงสัยอย่างหนึ่งพี่ติ่งบางคนบอกลำบากมากไม่มีเงินเลยทุกข์ยากมากแต่ยังซื้อหวยได้ทำไมอ่ะ
ก็เพราะหวยมันมีลุ้นมากกว่ารัฐบาลมากกว่าวัคซีนเนี่ยฮะวัคซีนจะมาก็ไม่มาจะเทก็อยู่นั่นแหละนะฮะรัฐบาลก็ไม่แน่ใจว่าจะพึ่งพิงได้ไหมแต่หวยนี่พึ่งพิงได้นะฮะไม่เจ๊งก็เจ๊านะครับไม่เจ๊าก็รวยไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ยังมีลุ้นมากกว่า ตอนแรกมีเลขแม่น้ำหนึ่งนะฮะตอนนี้มีเลขพ่อธรรมนัสแล้วนะฮะ เลขร้อยเอกธรรมนัสเจ้ามือไม่รับแล้วนะครับเกลี้ยงแผงครับตอนนี้ร้อยเอกธรรมนัสขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อรอธูปบูชาแล้วนะครับและที่สำคัญนะฮะนอกจากคุณจะลุ้นหวยแล้วนะฮะ หวยก็จะมาเดือนละ2 ครั้งแต่ทุกอาทิตย์คุณจะต้องลุ้นโควิดนะฮะลุ้นว่าจะเข้าหรือไม่เข้าจะเป็นหรือไม่เป็นนะฮะถ้าเป็นก็ซวยไปรักษาตัวเองฮะถ้าไม่เป็นก็รอดไปอีก1 อาทิตย์ครับ
อีกเรื่องหนึ่งปรับมาตรการวันแรกหรือหลายคนเขาก็เรียกแหละว่าผ่อนคลายล็อกดาวน์ยังไงคะ
ครับผ่อนคลายล็อกดาวน์ว่าวันนี้ก็นั่งกินอาหารในร้านอาหารได้นะฮะพวกที่เปิดร้านอาหารแล้วขายไม่ค่อยดีเพราะว่าคนไม่นิยมสั่งไปกินที่บ้านเพราะอยากกินร้อนๆอยากนั่งกินถ้านั่งในห้องแอร์ก็ 50% ถ้านอกห้องแอร์ก็ 75% แต่ก็ต้องมีคล้ายๆโควิดพาสนะฮะคือฉีดวัคซีนมาแล้ว2โดสนะครับมี ATK การตรวจมาแล้วอย่างนี้เป็นต้นร้านนวดเขาก็ให้นวดเฉพาะฝ่าเท้านะครับอย่าไปนวดอย่างอื่นนะฮะพวกคลินิกเสริมความงามนะครับก็ขายของได้อย่างเดียวส่วนร้านตัดผมก็ตัดผมได้อย่างเดียวและทั้งหมดนี้ทุกกิจกรรมนะฮะใช้เวลาไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับ
เอาเรื่องสุดท้ายอภิปรายไม่ไว้วางใจวันนี้วันที่2แล้วค่ะ
ครับ
เมื่อวานเป็นยังไงคะ
เมื่อวานนี้เดือดที่สุดนะฮะ 2-3 เรื่องด้วยกันผมจะค่อยๆย่อยให้ฟังกันแล้วกันนะฮะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทปะทะกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะรุ่นพี่รุ่นน้องเตรียมทหารนะครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์พูดอะไรเนี่ยเรารู้หมดแล้วก็พูดก็ว่าว่าไปจนฉากนะฮะพลเอกประยุทธ์นี่บอกเลยนะฮะท่านไม่เคยทุจริตฮะท่านสวดมนต์ทุกวันนะครับ ท่านรู้เรื่องนะฮะท่านเป็นนายกมาแล้ว 6-7 ปีนะฮะใหญ่กว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เป็นแค่ผบ.ตร.ท่านเป็นทั้งผบ.ทบ.เป็นทั้งนายกแล้วก็บอกประชาชนนะฮะให้ดูท่านไว้นะเห็นหน้าท่านไว้และที่เคยบอกว่าสมองท่านมีแค่นี้นะครับท่านอยู่มา 6-7 ปีแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นท่านรู้ว่าอะไรดีไม่ดีนะครับแล้วก็สวดมนต์ทุกวันไม่เคยทุจริตหรอกครับ
หลายคนก็บอกว่า <laughs> แก๊งหมูกระทะแก้มเบียร์นี่ก็สวดมนต์ทุกวันนะพี่
ใช่ฮะพระเขาก็สวดมนต์ทุกวันนะครับถ้าเอาตรรกะแบบว่าสวดมนต์ทุกวันแล้วไม่ทำความผิดนี่นะฮะงั้นก็เชิญพระไปเป็นนายกเถอะครับ
เมื่อวานโดนประเด็นใหญ่โลกออนไลน์แห่แชร์กระหน่ำ Sinovac มีเงินทอนด้วย
ถูกต้องครับฝ่ายค้านเนี่ยเขาตั้งคำถามนะฮะเรื่องราคา Sinovac นะฮะที่ตั้งไว้17เหรียญและครม.อนุมัติไปหมื่นกว่าล้านเนี่ยนะฮะซื้อทั้งล็อตที่1ล็อตที่2ล็อตที่3ล็อตที่4ล็อตที่5แต่ราคามันลดลงเนี่ยฮะมัน17เหรียญมันมา15เหรียญ14เหรียญมา9เหรียญนะครับแต่ครม.จ่ายไปหมื่นกว่าล้านทั้งที่จริงถ้ามันลดราคาลงมันควรจะเหลือแค่ 8,000 ล้านเพราะฉะนั้น 2,000 ล้านหายไปอยู่ที่ไหนไปเข้าพุงไปทุงเซฟผู้แซ่ใดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เราเห็นข้าราชการพวกอธิบดีกรมควบคุมโรคฮะหมอทั้งหลายเนี่ยพากันมาสภาแล้วมาแถลงนะครับว่าก็เป็นไปตามนั้นฮะราคามันก็ลดลงฮะแต่ไม่ได้ตอบฮะว่า 2,000 ล้านเนี่ยไปอยู่ที่ไหนครับ
แล้วนายกรัฐมนตรีล่ะคะต้องเป็นคนตอบสิเพราะว่าบรรดาหมอเขาอยู่นอกสภาไง
นายกบอกแล้วฮะเขาสวดมนต์นะฮะไม่เคยทุจริตหรอกครับเพราะฉะนั้นก็ไปหามาสิครับว่าใครทำใครได้นายกพูดอย่างนี้นะ
อีกเรื่องหนึ่งร้อนเหมือนกันคุณณัฐชาพูดถึงเรื่อง IO.
ครับมันร้อนตรงไหนรู้ไหม IO เนี่ยเราคุ้นเคยอยู่แล้วเขาเรียกว่าปฏิบัติการทางด้านข่าวสารนะครับฝ่ายรัฐบาลก็บอกว่าฝ่ายค้านเนี่ยด้อยค่า Sinovac ด้อยค่ารัฐบาลฝ่ายค้านก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ยไปใช้ทหารกอรมนใช้กองทัพบกด้อยค่าประชาชนที่ต่อต้านรัฐบาล ประเด็นก็คือว่ามีการใช้งบนะฮะ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย30 กว่าล้านฮะปีหน้าตั้งงบไปอีก22 ล้านนะครับมีการจัดอบรมมีการแจกซิมนะฮะมีการจ่ายเงินเดือนครับเดือนละ 7,500 นะครับแต่มันน่าเจ็บใจตรงที่ทหาร IO เนี่ยนะฮะ ได้เงินเดือนแค่ 1,500 ฮะโดนเจ้านายหักไปอีกนะครับนี่ฝ่ายค้านพูดนะครับไม่ใช่ผมพูดนะฮะฟ้องให้ถูกตัวนะครับ
แล้วเขาตอบว่ายังไงล่ะพี่ประเด็นที่ว่านี้
เขาก็เอาเอกสารมาแย้นะครับว่าเรื่องลายเซ็นผู้บังคับบัญชาเก่าใหม่อะไรก็ว่านไปยังไม่เคลียร์ฮะเจอฝ่ายค้านลุกขึ้นมาถามว่าไม่ต้องตอบเรื่องพวกนั้นฮะตอบว่าอมเงินเบี้ยเลี้ยงทหาร IO จริงหรือเปล่าฮะจาก 7,000 เหลือแค่ 1,500 ตอบแค่นี้นะครับ รัฐมนตรีช่วยกลาโหมบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาให้ครับขอสืบก่อนครับ
แล้วก็มีประเด็นเรื่องที่ว่ารัฐบาลนี้ก่อหนี้มากกว่ารัฐบาลไหนๆข้อหาแบบนี้นี่ถึงขั้นจะปรับครม.ไหมคะ
ไม่ปรับครับนายกบอกแล้ววันนี้นะไม่ปรับครม.นะและไม่ยุบสภาด้วยนะครับใครบอกว่านายกจะออกเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าไปคิดเอาเองกันเลยนะฮะเขาไม่มีทางฮะนี่จะผ่านพ้นการอภิปรายไปแบบชิวๆนะครับแค่วันเดียวนะครับที่พูดแล้วนะฮะว่าจะอยู่อีก5 ปีนะครับอยู่ใช้หนี้ด้วยนะและอยู่เห็นประเทศดีขึ้นด้วยมือของท่านนายกเองอีก5 ปีครับ